ถ้าเราพลาดเราอาจจะหล่นที่หก
ไม่เป็นไรพี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ไม่มีอะไรจะเสียนะมา
พี่ผมว่าเราไหว
โอเคเราไหวมา
มา
ทำให้เต็มที่เกมสุดท้ายอ่ะไม่มีอะไรจะเสียแล้วพวกเราอ่ะ EVOS Phoenix สู้
เหี้ยหน่อยดิ
วันนี้กับเกมนี้เราจะรู้กันแล้วครับว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้นั่นเองครับ
เรามาเพื่อเป็นแชมป์นะเว้ยไหว
เราพลาดเราไม่ได้นะเว้ยเพื่อน
ใช่แต่ว่ามึงเอา skill ที่มึงมั่นใจไปด้วยทีไม่อยากเป็นที่สองเลยเว้ยเรามาเพื่อเป็นแชมป์นะ
ใช่
ก็คนในทีมผมคุยแล้ว ทุกคนก็อยากได้แชมป์หมด ทุกคนก็ได้หมด ผมอยากได้แชมป์ก็เลยตัดสินใจก็ลุยเลยพี่เกมท้าย
เฮ้ยคุดแหลมมาคุด
ได้ได้กูหน่อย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 
แล้วเราจะเป็นแชมป์ด้วยกันนะเว้ย
ฟังเพื่อนฟังฟัง
เยี่ยม
รอเพื่อนรอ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 เลยเพื่อน
รอรอรอมึงรอมันได้มาบาเลตกูกดได้สบายเลยสบายบือสะดือจุด
เอา
เอาเลยผมมึงไหวตามพี่วงอยู่อ่ะต้องแชมป์เล่า
เพื่อนซ้ายออก
ใจเย็นอย่าเพิ่งหูดับนะ
ใจเย็นน้อง
ใจเย็นนะ
ซ้าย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 เจ็บซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บสอง
รอเซระเบิดให้กูไปกูไปกูไป
เชี่ย
เฮ้ยยิงฟรีน้อง
ชี้ยาโฟกัสตัวเดียวน้อง
ไปสองเลยเพื่อน ไม่สองไปแล้วนะได้
มาดิ
เจ็บตัวนี้เจ็บ
เลยตัวเดินซ้าย
มาดิ
ลงลงได้
มาได้
ไป
มาดิตัวนี้ชิดเจ้า
กูเจ็บเจ็บมา
จะได้
ไป ตายวง
เดียวเลย
ไม่พี่แชมป์ไม่พี่ผมบอกแล้วว่าเราตามทันผมบอกแล้วไม่ผมผมทำให้เสียวเล่นเฉยไม่เสียวเล่นพี่ ไม่เสียวเล่น
ที่ผมร้องไห้ที่ผมประทับใจคือ เขาไม่เคยย่อท้อให้ผมเห็นเลย ไม่ว่าจะเป็นแค่การแข่งขันที่ World Series นะ การแข่งขันในประเทศไทยที่เราที่สองเหมือนกัน ถ้าทุกคนรู้จริงๆอะ น้องไม่เคยที่จะบอกว่าไม่ทันหรอกพี่ หมดแล้ว พวกเราอะไม่ไหวหรอก เราสู้เขาไม่ได้แล้ว ไม่เคยมีคำพูดนั้นออกจากปากน้องนะประเทศไทยอยากชูถ้วยที่ประเทศไทยมากเลยครับ ทำได้แล้วครับทำได้แล้วใช่ มันเกินไปมันเกินคำพูดที่ผมไม่รู้จะพูดยังไงให้กับเขารู้สึกแค่ว่า พวกเขาเป็นสุดยอดสุดยอดจริงๆ
On my count on three, two, one.
เจ็ดสิบเก้าเข้ามาเฉยเลยครับแล้วสกายไปเก็บตัวของอีโวมาได้ครับแล้วสุดท้ายตรงนี้ครับเข้ามาทีละหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตร
เรียบร้อย
แล้วเรียบร้อยครับฟินิกซ์ฟอยครับผมฝังเลยครับตรงนี้ใช้คำว่าฝังแล้วกอดอกเลยครับ โชว์ความยิ่งใหญ่ตรงนี้ไปครับว่าไทย
ของเรา ช่วงเวลาอันทรงเกียรติของพวกเขาค่ะ วินาทีแห่งความภาคภูมิใจนี้และ นี่คือแชมป์ของ Free Fire World Series สองพันยี่สิบเอ็ด Phoenix Force
แชมป์โลกแชมป์ แชมป์โลกไปเฮ้
ตัวแทนจากประเทศไท
ย
ย
โอ้โห สุดยอดจริงฮะ เหนือคำบรรยายครับ Phoenix Force ครับ
เก่งมากๆจริง
แล้วรอลุ้น เอ็ม วี พี หนึ่งรางวัลนะ
ๆอ่าถูกต้อง
ลุ้นคะแนน มาดิ ไม่แน่ต้องลุ้นรอลุ้นไม่มีคิว ต้องรอลุ้นต้องรอลุ้น รอลุ้นคะแนนครับ คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ดูรอดู
คืออะไรอ่ะ
ยังไง จริงลุ้นจริง
คืออะไร รออ่ะถอดเสื้อรออ่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึง ไม่ถึง
ไม่ถึง
Back. Oh my goodness, ladies and gentlemen, that is it. We have the champion of Free Fire World Series twenty twenty-two Bangkok. Give it up for the one and only EVOS.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย come back come back ว่ะ